เฮ้ยหลงหลง มึงดูผู้ชายคนนั้นดิ
มึงดูสภาพมันดิ ยังกล้าเข้ามาเหยียบที่นี่อีก ไม่ดูสภาพตัวเองเลยวะ
นั่นดิ เฮ้ยไอ้พวกไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เฮ้ย กูว่านะเว้ย กูมีอะไรสนุกสนุกทำละ
อะไรวะ เรื่องสนุกที่มึงว่า
แต่มึงก็รู้ มานู่นนะมานู่นละ
โอ้โห นี่ก็สวย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าใครติดต่อให้มาซ่อมอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่ครับพอดี ผมเห็นว่าบ้านโครงการเนี้ยมันสวยดีผมก็เลยเข้ามาดูอะครับ
อย่างพี่เนี่ยนะ จะมาซื้อบ้านอ่ะ ดูจากสภาพแล้วเนี่ย ไม่มีปัญญาหรอก
<laughs> ใช่ อย่างพี่นี่นะจะมาซื้อบ้าน ผมว่าพี่ไปดูที่อื่นเถอะนะครับ ที่ที่มันเหมาะคนอย่างพี่
นี่หมายความว่าไงครับ ที่ที่เหมาะกับคนอย่างผมผมไม่เข้าใจที่คุณพูดครับ
เฮ้ยหลง พี่เขาไม่เข้าใจอ่ะอธิบายหน่อยดิ
ก็อย่างเช่นพวกกระท่อม ใต้สะพานอะไรพวกนี้ไงครับ ที่ที่มันเหมาะกับคนอย่างพี่ นี่พี่อยากทำให้พวกผมสองคนต้องเสียเวลาเลยนะครับ แล้วอีกอย่างเนี่ย ผมสงสารจมูกผมมากเลยนะครับ ที่ต้องมาดมกลิ่นตัวเหม็นๆของพี่เนี่ย
ก็ก็ไม่เหม็นนะครับเมื่อเช้าผมก็เพิ่งอาบน้ำมา
ดูการแต่งตัวของพี่ดิ นี่พี่จะมาดูบ้านตัวอย่าง นี่พี่รู้ไหม บ้านที่นี่ ราคาไม่ต่ำกว่าสิบล้านเลยนะ อย่างพี่นี่นะจะมีปัญญาซื้อ ไปเถอะไปดูที่อื่นเถอะ
<laughs> คนอะไร ไม่เจียมเนื้อเจียมตัวเลย ผมว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ย พี่คงไม่มีปัญญาซื้อบ้านหรอก แล้ว ผมว่าพี่รีบๆออกไปดีกว่าก่อนที่ผมจะเรียกรปภมาลากคอพี่ออกไป
เฮ้ย นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะเว้ย
หยุดเลยนะพี่หยุดเลย นี่พี่อย่ามาใช้นิสัยถ่อยแบบนี้ในสถานที่แบบนี้นะครับ มึงดูดีหลง เป็นกูนะเว้ย กูไม่กล้าเดินเข้ามาหรอก แล้วนี่อะไรอะสภาพยังกล้าเดินเข้ามาอีกอะ ผมว่าพี่ออกไปดีกว่าไป
เดี๋ยวก่อนค่ะ
สวัสดีครับหัวหน้า
นี่ พวกนายสองคนอยู่แผนกขายไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้ว แผนกขายมีหน้าที่ทำอะไร
คือ บริการครับ
พวกนายก็รู้นี่ แล้วทำไมพวกนายถึง ไม่ทำให้มันดีล่ะ
เออคือผมดูจากสภาพเขาแล้วเนี่ย เขาคงไม่มีปัญญาซื้อหรอกครับ เลยไม่อยากเสียเวลา อีกอย่าง เนื้อตัวก็เหม็น ขืนอยู่นานนะครับ อาจจะรบกวนลูกค้าท่านอื่นได้นะครับ ผมก็เลย
นายก็เลย ไล่เขาออกไปงั้นเหรอ นี่ พนักงานที่นี่เนี่ยอบรมทุกสามเดือน เทรนจนเก่งและมีคุณภาพ แต่ดูสิ่งที่พวกนายสองคนทำสิ มันใช่เหรอ ฮะ
เออคือคุณแคทครับ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นอ่ะ ฉันก็ไม่อยากเสียเวลากับพวกนายสองคนแล้วเหมือนกัน เอาเป็นว่า ฉันไล่พวกนายสองคนออก
ฮะ ไล่ออก
ใช่ สิ่งที่พวกนายทำเนี่ยมันถูกไหมล่ะ งานบริการที่ดีเนี่ยคืองานที่ทำให้ลูกค้าพึงพอใจและประทับใจมากที่สุด งานบริการที่ดีเนี่ยจะส่งผลโดยตรงต่อการปฏิบัติงาน หากการบริการล้มเหลวจะมีผลร้ายแรงมาก หากไม่ได้รับการแก้ไขให้มันดีขึ้น ดังนั้นพนักงานทุกคนต้องให้ความสำคัญกับการบริการ เพราะพนักงานบริการคือหน้าตาขององค์กร เข้าใจไหม
เออเออ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วจะทำทำไมล่ะ
เออ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นอ่ะฉันเห็นเหตุการณ์หมดละ นี่พวกนายถึงแม้ว่าลูกค้าเนี่ยจะแต่งตัวมาเฉยๆแบบเนี้ย พวกนายก็ต้องบริการเขาเหมือนกันเข้าใจไหม
ครับหัวหน้า คือ ผมขอโทษนะครับ หัวหน้าให้โอกาสเราสองคนอีกครั้งนึงนะครับนะครับหัวหน้า
มันสายไปละ พวกนายเนี่ยไปเขียนใบลาออกซะ แล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปเนี่ย พวกนายไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก ไปสิ
ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรเลยครับ
งั้นเดี๋ยวดิฉันเนี่ยเป็นคนพาลูกค้าเดินดูบ้านหลังนี้เองค่ะ ตามฉันมาเลยค่ะ คุณลูกค้าครับเป็นยังไงบ้างคะบ้านมาราดาของเราชอบไหมคะ
ชอบมากเลยครับ ยังไงผมตกลงซื้อหลังนี้เลยครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับอืม
ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะ
สวยมากเลยครับ